ถึงขีดจำกัดแล้วทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง
เออ
ปลากระป๋องหมดฤทธิ์แล้วสภาพ
ใช่นะคะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างพวกเรามารวมตัวกันสี่คนเนี่ยพี่พี่ห้องขังเขาให้เวลาเราชั่วโมงเดียวเราเลยมาชั่วโมงยี่สิบแล้วเธอ
มารวมตัวกัน ใช่ เรามารวมตัวกันทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้ว่ามีใครได้อะไรจากสิ่งนี้
ดูดูละเอียดมากเพื่อน
ใช่ทุกคนได้อะไรจากวันนี้คะ การที่เรามาโดนขังรวมสามารถ <laughs> มอบอะไรให้กับทุกคนได้บ้างนอกจากคำว่าแย่ ขำไม่หยุดสนุกค่ะเรอเอออะไรเออยังยังไม่มีใครเลยสักคนบอกว่าขำอร่อยสิคะ ใช่
เออ
ใกล้หมดลมแล้วครับขำมากไปอืมเดี๋ยวผายลมให้นะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผายลมผายปอด
เธอจะไปผายลมใส่เขาทำไม
ไม่ใช่
แล้วก็เรือเธอจะเธอจะไหวลง
พูดผิด
เธอจะจะผายเธอจะผายเธอจะผายลมใส่หน้าเขาเลยเหรอ เธอทำแบบนั้น เธอจะทำแบบนั้นลงเลยเหรอ
ไม่ใช่ผายปอด
เธอจะผายลม เธอจะเธอจะผายลมใส่ปาก ยิบยับเหรอ
หยุด มันจะแย่ไปมากกว่านี้ไม่ได้ โอ๊ย
หยุดอะไรคุณนะ ขอโทษ
ไม่ถูกไม่ซึ่นซอกในสิ่งนี้
ขมคอกับกลิ่นไว้เลย
หยุดคอมเดี๋ยวนี้ โอ้พูดผิดคำเดียวชีวิตมันเปลี่ยนเลยนะเนี่ย
นี่ถ้าเธอปล่อยปล่อยทิ้งไปแล้วเธอไม่ตกใจอ่ะอาจจะไม่มีใครทักเธอก็ได้
เอออาจจะไม่มีใครทักเธอเพราะว่าไม่ทันได้รู้สึกตัว แต่พอเธอกรีดขึ้นมารู้เรื่องเลยเราขายสวยกันมาตลอดเลย
ทุกคน